สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจวอแหวนท่านชายทุกท่านครับเช้านี้ผมพาทับทิมพม่าบ่อโมกก สตาร์กิมบ่อเสี่ยงเนื้อแก้วสวยๆหน้าเนียนๆไม่มีรอยแตกร้าว ไร้ตำหนิมาฝากเพื่อนสมาชิกสักชิ้นหนึ่งครับ ทับทิมพม่าเนื้อแก้วลักษณะนี้ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่ นักเล่นนักสะสมเล่นกันนะครับ ตัวเรือนเงินชุบทองคำขาวครับ งานดีไซน์แกะลวดลายด้านข้างนะครับ แล้วก็ยิงพิงโคบริเวณหน้ากระเป๋า สวยงามทีเดียวครับแม้นไม่ได้ ใส่เพชรแต่ว่าด้วยงานแกะสลักและการเล่นลงรายละเอียดเนี่ยทำให้ พลอยภาพรวมก็มีความโดดเด่นอยู่นะครับ ชิ้นนี้เสนอราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ ไซส์ทับทิม สามสิบสอง กะรัตเนื้อแก้วสนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ หก แปด เก้า เจ็ด เก้า ครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ